แกงหน่อไม้ โอ้ มันบ่ฮ้อนบ่ป้าทิน
ฮ้อนอยู่หน่อยนึง
เปลี่ยนหม้อแล้วได้พี่น้องเอ้ย บาดนี้ เปลี่ยนหม้อเปลี่ยนจอง
เอาบาด
อื้อหือ พุ้น ป๊าด ที่โทที่ถัง
ที่โทที่ถังไป
หอมสุยๆ เลย เฒ่าคือม่วนแท้เนาะ
เด้อ
เบิ่งเครื่อง เบิ่งเครื่องพี่น้องพุ้นนะ มีเห็ด มีหมากบวบ มีปลาหมึก
ให้บ่
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า เจ๊ใหญ่บอกล่วงหน้า
ยังบ่พอใจใส่อีก โอ้ย ม่วนนำผู้เฒ่าเด้เนาะ <coughs> ฟดแล้วนะป้าถินนะ
ฟดแล้ว
ขลุนนะ ขลุนนะ มันจะติดก้นนะ
น้ำน้อยค่อยว่า เดี๋ยวว่าน้ำบวบบ่มีบ่
น้ำหมากบวบบ่มีดอก
มันน้อยอยู่นั่นน่ะ
ใส่ปลาหมึกลงไปแล้ว ดึก
ใส่ลงเลย ปลาหมึกปลาหมึกก็ใส่ลงไปเลย
ใส่น้ำลงไปอีก
เติมอีกก่อน น้ำมันน้อย
มากซดเฮ็ดได้ แผนกซดได้นี่
แผนกซด
ซ้าเป็นซ้าเลยนี่
แหละ
เอา โอ้ย เอามาใส่ผงชูรสนะป้าทิน พออยู่บ่ พออยู่บ่
พอ พอ พอ
ถ้าบ่พอสิไปซื้ออีกเด้
เด้อ
ใส่ลงไป
เอา
เออ พุ้นแล้วมันจังสินัว อุ้ย สุดยอด
ใส่ไปเลย
ฮะ
ใส่หลายแซ่บหลายเด้อ
ใส่นัวเป็นนัวแล้วเจ้า
ใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่มากแซ่บมาก อย่าทวง
<laughs> จะจวดบ่ คักอยู่ คักอยู่ ฟดหรือยัง ฟดออกๆ แล้ว ฟดออกๆ แล้ว ตีนเปียกนะ ระวังเด้อ มันมื่นเด้อ
โอ้ย ล้างหน้าใหม่
ยายจ่อยใส่ทุกอย่างแล้วใช่ไหม
ใส่ทุกอย่างแล้ว เอาคือล้างไว้นั่นน่ะ มันแสบหน้า มันจะเห็นได้
โอ้ ซีมหน่อยยายจ่อย ซีมหน่อย ซีมหน่อย องุ่น องุ่นลูกโตๆ ชิมสักสองลูกก็พอแล้ว อุ้ย มันทำไมมันติดกัน
เอายังไม่ได้กระถางนะ
เป็นสี่ลูก สี่ก็สี่
170 เลย ของโล 120 ถ้าหน่วยมันอันนี้แดงแห้งโล 100 โล 150
หดจะเฮ้ย
ใส่นี่นะ
เฮ็ดสุกบ่เจียวบวบลงเลยไว้แล้ว
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งให้สุกแล้ว เอาบวบลงแป๊บเดียวก็กินได้ อย่าเอาไปเปื่อยมาก บวบมันไม่แซ่บ
โอเค ใส่พริกหลอลงไป อาทิตย์หน้าแกงอีกไหม แกงหน่อ กองปลาร้าใส่แล้วพี่น้อง รอนัว อื้อหือ บ้านนอกเนาะ ส่ำนี้แหละ แนวกิน แซ่บแล้วแหละ ส่ำนี้ก็ได้ สุดเย็กสุดเหยียดแหละ ใส่ปลาหมึกลงไปแล้วเด้อ โปรตีนมีอยู่เด้อจ้า บ่ได้แม่นมีแต่หน่อไม้เด้อจ้า <coughs> หมากหุ่งกะตำบัดนี้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ โนโน แซ่บๆ เอาใส่เลย พอดี โอ้ย หอมเด้บัดนี้ คักเด้ ปิดตับบ่เฮ้ย สุดยอดแล้วจ้า โอ้ ซิมอีกแล้วแม่บาดนี้ ซิมอีกเทื่อหนึ่งเบิ่งดู มันแซ่บแท้ใดนี่ หอมจังเลย โอ้ย มื้อนี้ก็ลุกยากอีกแล้ว ป้าถินเอ้ย
อย่าพาไป ไปซิมตำบักหุ่งแซ่บ
เอา สิให้ซิมตำบักหุ่งบาดนี้ มา มาซิม อื้อหือ มาชิมสิ ตำบักหุ่งเนี่ย อื้อหือ เราจะมาเก็บใบขิงไปกินกับส้มตำจ้า นี่ ใบขิงเขา ใบขิงของเรา ตำหุ่งแซ่บคักเจอ แซ่บแฮงอีหลีนี่ ค้านออกอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ โอ้ย กินหลายโพดแล้ว แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่พี่น้องเอ้ย สรรหาแต่แนวมากิน ใบขิงซุปหน่อไม้ โอ้ย กินได้กับทุกอย่างเลย กินกับตำบักหุ่งก็ได้ <coughs> พอละ มะเขือก็ไม่มี โอ้ ผักแพวด้วย ล้างก่อนนะจ๊ะ ล้างแบบนี้โลด บ่มีหยังดอก หมาบ่เหี่ยวใส่ละว่าป้าถิน
โอ้ย กินแล้วนะ แอมที่กินยาก
มันสิท้องกับหมาได้ <laughs> ไปไหนใส่ในผักอันเราใส่นี่เลย
หั่นเลย
โอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ้น เลิศสะแมนแตนเลยค่ะ มาเด้อบัดนี้ สุดยอด สุดเย็ก